สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนเพจ ตลาดรถซื้อขายนะคะ Toyota Isuzu กระบะเกรด A นะคะ รถสวย by Ginny V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพามาชมนะคะ ในส่วนของISUZU D-MAX All New นะคะโฉมนี้เป็นโฉมปี 2013 นะคะ แต่งหล่อแต่งสวยมาให้ท่านเลยนะคะสำหรับท่านที่ เป็นแฟน พันธุ์แท้นะคะของ Isuzu All New นะคะ ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับ All New ปี 2013 โฉมนี้นะคะ เป็นโฉมสเปคแคปนะคะ คันนี้เราแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ พร้อมสติกเกอร์สวยๆนะคะ พร้อมกับให้ท่านใช้งานได้เลยนะคะ เป็นรถ ที่เราคัดสรรนะคะมาให้ท่านแล้วนะคะสำหรับ โฉม All New นะคะแคป S คันนี้นะคะโฉมปี 2013 นะ มาพร้อมกับล้อแม็กเวลนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับ All New คันนี้นะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะสเปคแคปนะคะ สำหรับ All New ปี 2013 นะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ เข้ามาดูมาชม มาจับจองเป็นเจ้าของกันได้ง่าย ๆเลยนะคะ ออกรถง่ายนะคะ ได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ในการจับ ไฟแนนซ์นะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กใหม่นะคะ ล้อแม็กใหม่เลย นะคะ นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะสำหรับคันนี้นะ ขอบ 17 นะคะ คันนี้เป็นขอบ 17 นะจ๊ะนี่ ซูมให้เห็นกันใกล้ๆเลยนะจ๊ะ มีความพอดีสมส่วนเขามากๆเลยนะคะสำหรับ ชุดแต่งชุดนี้นะคะ ล้อไม่ล้นนะคะ นี่ให้ดูกันเลยนะจ๊ะ มาพร้อมกับสติกเกอร์สีแดงนะคะ เป็นตัวสเปคแคปนะคะ หรือแคปเปิดได้นั่นเองนะคะ รุ่นนี้นะคะกระจก เป็นปรับพับได้นะคะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ข้างตัวรถนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตนะคะ นี่เป็นสเกิร์ตใหม่นะคะ ไม่ใช่สเกิร์ตมือสองนะ คันนี้เป็นสเกิร์ตใหม่ป้ายแดงเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้นะ ปรับทรงหล่อๆให้ท่านนะคะ อยู่ตามสเปคเลยนะคะ คันนี้เราปรับทรงให้ท่านแล้วนะคะ โหลดปรับทรงหล่อๆให้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูภายในกันนะจ๊ะ รุ่นนี้จะเป็นตัวเริ่มนะคะ ตัว S ตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะแต่ง มีเครื่องเสียงนะคะ เจ้าของเดิมติดเครื่องเสียงมาแล้วด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แต่งแบบว่า เขาเรียกอะไรอะแต่งแค่พอดีพอดีนะคะ ไม่ได้แต่งแบบว่าเลอะเทอะอะไรมากมายนะคะ ยังเป็นความเดิมอยู่นะคะสำหรับ คันนี้นะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ก็จะรูปแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้มีรีโมทสำหรับเครื่องเสียงนะจ๊ะนี่สำหรับเครื่องเล่นนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่ เป็นความเรียบแบบเก๋ๆนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ5 สปีดเดิมนะคะ ก็ตัวนี้จะได้ในส่วนของ เบาะหนังนะคะ คู่หน้านะคะ เรา แถมให้เลยนะคะสำหรับเบาะหนัง เป็นของ All New แท้เลยนะคะ เป็นของ All New แท้เลยนะคะ ไม่ใช่ของกรอบนะจ๊ะ เขาประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับรุ่น All New นะ สำหรับแฟนๆ Isuzu นะคะ ก็ต้องรู้ อยู่แล้วแหละว่า ในส่วนนี้ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันแค่ไหนนะคะ เครื่องยนต์ 2,500 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอนนะจ๊ะ โครงสร้างเดิมเลยนะคะ สำหรับคันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ เปิดราคากันอยู่ที่นะคะ 439,000 บาทนะคะ คันนี้เป็นรถ โฉมปี 2013 นะคะ จดทะเบียนเมื่อ 4 เมษายน 2556 นะคะ เจ้าของที่ 2 ก็คือทางร้าน V88 นั่นเองนะคะ ประวัติการใช้งานดีนะคะ คันนี้รับรองว่าไม่เคยมีประวัติในเรื่องของอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว ห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของแคปกันบ้างนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ เปิดแคปได้นะจ๊ะ นี่เบาะหนังอย่างดีนะคะ เบาะหนังเลยนะจ๊ะ ความสมบูรณ์นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ไปเลยนะคะที่ 90% นะคะ ค่ะ100 คะแนนนะคะ ให้อยู่ที่ 90 นะคะสำหรับรุ่นนี้นะ รถมือสองจะให้100เต็ม100ไม่ได้นะคะ เพราะมันคือรถมือสองเนาะ ในส่วนของกระบะท้ายนะคะ กระบะท้ายก็แบบนี้เลยเดิมๆเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเสียงได้ยินชัดไหมนะคะ ก็นี่นะคะบั้นท้ายหล่อๆของเขานะจ๊ะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ถ้าสนใจในเรื่องการออกรถนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ 0805624916 นะคะ ทางร้านของเราเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ หรือสะดวกจองนะคะ เข้ามาเลือกรถทางออนไลน์ได้เลยนะคะ เมื่อเลือกรถคันที่ชอบแล้วนะคะ ก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ทักแชท add ไลน์นะคะ เข้ามาพูดคุยสอบถามเรื่องเอกสารนะคะ ทางร้าน V88 ของเรานะคะ จะจัดเจ้าหน้าที่นะคะไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สัญญาผ่านนะคะ ทางร้านเรายังมีบริการจัดส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ โปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ V88 พร้อมสู้ทุกเงื่อนไขนะคะ ทุกอาชีพเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะคะ สามารถยื่นซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ ขอเพียงท่าน มีประวัติใสๆนะคะ หรือมีประวัติเครดิตที่ดีนะคะ ท่านจะใช้เงินออกรถ เริ่มต้นกันอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ และโปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะคะ เงื่อนไขดีๆนะคะ ที่ทางเราจัดเตรียมไว้ให้สำหรับไลฟ์นี้ก็คือ ส่วนลดนะคะ 10,000 บาทนะคะ ต้องทำยังไงนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ท่านที่ อย่างตอนนี้นะคะ มีการฉีดวัคซีนนะคะ ก็จะมี เขาจะมีใบให้เราใช่ไหมคะในการฉีดวัคซีนว่าเราฉีดครบ2เข็มหรือยังหรือว่าเข็มที่1ฉีดเมื่อไหร่เข็มที่2กำหนดฉีดเมื่อไหร่นะคะนำใบนี้นะคะมาแสดงให้ทางร้านของเรานะคะมาแสดงกับจินนี่เลยนะคะจินนี่จัดส่วนลดให้เลย 10,000 บาทพร้อมน้ำมันเต็มถังวันรับรถนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะไม่ได้ได้ทุกคนนะคะไม่ได้ได้ทุกคนนะคะตามเงื่อนไขและเซลล์ก็ไม่ได้ให้ทุกคนนะคะอันนี้เป็น จินนี่จัดขึ้นเองนะคะจัดโปรโมชั่นขึ้นเองนะคะกับการไลฟ์สดในวันนี้นะคะและก็เพจของจินนี่เองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูจากเพจจินนี่แล้วดูจากไลฟ์นี้แล้วนะคะคุยกับเซลล์คนอื่นจะมาเอาโปรโมชั่นแบบนี้ไม่ได้นะคะ ก็คือเซลล์แต่ละคนจะให้ โปรโมชั่นไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าเซลล์คนไหนจะเสนอโปรโมชั่นแบบไหนให้กับคุณลูกค้านะคะ แต่ว่าเราบริการทุกอาชีพอยู่แล้วนะคะเซลล์ทุกคนนะคะสามารถทำให้ท่านออกรถได้ทุกอาชีพอยู่แล้วนะคะ เราช่วยกันเต็มที่สุดๆเลยนะคะจนกว่าท่านจะได้รถไปใช้งานจริงนะคะติดปัญหาติดเงื่อนไขหรือว่า สงสัยอะไรนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามมาพูดคุยกันได้เลยนะคะที่ 0805624916 นะคะยินดีต้อนรับลูกค้าต่างจังหวัดทุกจังหวัดนะคะและก็ทุกอาชีพด้วยนะคะ อย่างบางอาชีพนะคะที่ เป็นอาชีพอิสระรับสดนะคะก็สามารถยื่นซื้อรถกับเราได้นะคะและใน วันนี้นะคะขอเสนอเลยสำหรับ All New คันนี้ผ่อนกันอยู่ที่ 8,000 นะคะผ่อนกันอยู่ที่ 8,000 นะคะเริ่มผ่อนกัน 8,000 เลยนะจ๊ะ พนักงานบริษัทนะคะเพียงแค่ท่านมีสลิปเงินเดือนเงินโอนเข้าบัญชีนะคะโนค้ำค่ะซื้อคนเดียวได้เลยนะคะถ้ารายได้ท่าน cover นะคะกับค่างวด2เท่าของค่างวดนะคะท่านไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะคะอย่าง คันนี้นะคะยกตัวอย่างเลยสำหรับ All New คันนี้นะคะผ่อนกันอยู่ที่เดือนละ 8,000 นะคะ ท่านต้องมีรายได้นะคะอยู่ที่ 17,000 ถึง 18,000 นะคะ ท่านก็สามารถซื้อได้เลยคนเดียวนะคะไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ อยู่หออยู่บ้านเช่านะคะสามารถยื่นซื้อรถได้เช่นกันนะจ๊ะ ประวัติใสๆไม่เคยมี ประวัติเครดิตที่ไหนเลยนะคะก็สามารถยื่นซื้อรถกับเราได้นะคะหรือท่านที่เคยมีประวัติเครดิตนะคะติดค้ำติดล่าช้าหรือติดแบ็คลิสต์นะคะเข้ามาคุยเงื่อนไขเป็นเคส by เคสได้เลยนะคะเราสามารถช่วยท่านออกรถได้จริงนะคะ รับปรึกษานะคะ ทุกอาชีพทุกปัญหา เรามีทางออกมีทางแก้ให้ท่านนะคะ ขอเพียงท่านอยากได้รถจริงๆนะคะ อยาก ได้รถดีๆไว้ใช้งานจริงนะคะ เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ เราเปิดบริการทุกวันนะคะ 8:30 ถึง 17:30 น.นะคะ หรือท่านใดนะคะ อยากให้จินนี่พาเดินดูรถรุ่นไหนนะคะ สามารถทักคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ จะมาเริ่ม ไลฟ์สดให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ วันไหนมีรถเข้าใหม่มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆนะคะ จินนี่จะ พามาชมอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ